สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะเอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยของเซียนพสุธาประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกค่ะ หลังจากที่เซียนพสุธานะคะเฮ็ดเลขออกมาแล้ว ปรากฏว่าฝันดีว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ ฝันก็จังเลขสีเขาคักเขาแน่สำหรับงวดนี้อ่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะจากใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเมืองกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่เนาะเซียนพสุธาว่างบ่จ้า
กะเฮ็ดเวียกไปนำนะครับเฮ็ดพาหีบเตออยู่
โอ้ยากบ่
บ่ยากดอกครับโอ้โอ้ก็ได้ครับ
อ๋อ สะดวกให้สัมภาษณ์อยู่เนาะจ้าเนาะ
ครับครับ
อ่าว่าสิมาขอแนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดนี้จ้า
ครับเพราะว่าวันนึงเขาแต่ตัววิ่งเนาะ
แม่นจ้า
ครับคู่บ่เขาเลย
โอ้ยเก้าเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่วันนี้เออ
แต่ตอนนั้นก็ยังมีผู้ถืออยู่เด้เนาะ
<laughs> เว้าถึงเลขงวดเก่าย่ำใดเหลืออกเหลือใจคัก <laughs> เป็นยังไงเซียนพสุธาหมานบ่จ้า
ประมาณที่กันแหละครับ
โอ้ เอาไม่เนาะเอาไม่
ครับครับ
จ้า
เอา บ่หลายเลยห้างนะครับ เอางวดหนึ่งธันวานะครับ
จ้าจดจาดฝาดยาวเลยจ้าเซียนพสุธา
วันนี้วิ่งศูนย์กับแปดครับ
เด่นวิ่งไปที่ศูนย์กับแปดค่ะ
เลขหลักครับ
เลขหลักค่ะ
สี่ห้าหก
มีสี่มีห้ามีหก
มีแปดมีเก้ามีศูนย์
มีแปดมีเก้ามีศูนย์
จับคู่ครับ
จ้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับ
จับคู่มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก
ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
แปดสี่แปดห้าแปดหกครับ
แปดสี่แปดห้าแปดหก
แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์
แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ค่ะ
แล้วก็สูตรสูตรวิ่งบนนะครับแต่ว่าแต่ไม่สิทธิ์มาลาเลยกันเดินศูนย์กับหาครับ
อ่าเลขวิ่งสูตรที่สองเนาะ
ครับ
ก็คือศูนย์กับห้าค่ะ
ครับรู้สึกว่าเมื่อนี้ก็เด่นตรงกันคือศูนย์เนาะ
แมนแมนจ้าแมน
มันก็ ผมก็เลยว่าที่เน้นแต่ก็เป็นร่างศูนย์ไปละ
โอ้ แล้วแล้วมักบ่เซียนพสุธาส่วนโตเซียนพสุธามักศูนย์บ่จากงวดนี้
มันอยู่ในส่วนตัวของมันในนี่มันเป็นอัน ผมก็มักมันจะออกไปแล้วแล้วมันมีศูนย์เก่าผมบอกว่าเอ้า มันมีศูนย์เก่าก็ เอาไปศูนย์เอาไปศูนย์หาก็ได้มั้งวันนี้
โอ้ชอบส่วนตัวเน้นไปที่ศูนย์ห้าเนาะ
ครับ ราคาแปดนี่ ตัวร่องนี่ก็เน้นไปที่ แปดหกกับแปดเก้าครับ
แล้วก็แปดหกกับแปดเก้าค่ะ
ครับ
โอ้งามอยู่ที่เซียนพสุธานี่ละ อ่าหนูก็มักอยู่แปดหกงวดนี้ว่าสิใส่คักๆอยู่ <laughs> ห้าแปดมันมาลอยหลังสันดิ
เอาเอา ครับผมว่ามันบ่แน่เด้เพราะว่ามันมันเป็นเดือนของมันเพิ่นเนาะ
โอ้บ่
งาน ของอันนั้นนี้ของเราเก่าพ่อหลวงนี่
อืม โอ้ โอ้แมนแมนแมนอีหลีจ้ะ
พอเป็นเงินแต่ว่าเนาะคนแปดสิบเก้าเนาะอาจจะหันหัวลงก็ได้เด้
อ่านโอ้ยซื้อได้บ่น้อบาทนี้น้อคือว่าตรงเลขดังแท้เนาะบัดนี้
นี่แหละผมว่าเอาเห็นเนาะ แต่ศูนย์เก่ามันออกมาแล้วก็ทำมาเดือนเพิ่นที่เก่าเพิ่นราชการที่เก่าครับ
อืม จ้า
จะศูนย์หาเป็นตัวกัน
โอ้
แต่ว่างวดนี้มันก็ส่งเข้ากันอยู่แต่ว่ากัน แต่พิจารณาบางคนครับเป็นลงทุน
จ้า <laughs>
เพราะมันมีการมักหลายเลขที่มักมันบ่ค่อยตรงใจปานใดเลย
อืม
แต่ว่าส่วนมากผมก็มักนี่แหละว่ามักมักศูนย์ห้านี่แหละกับแปดหกกับแปดเก้าเนี่ย
จ้าอันนี้ก็คือ มักเอ่อส่วนโตอยู่แล้วแล้วบัดนี้สูตรคำนวณก็มาได้จั่งซี้นำอีกเนาะ
ครับมันเด่นตรงกันนะ
อืมจ้า แล้ว
เนาคือคือว่าละเนาะแนวทางเฮาก็บอกว่าถือกันว่ามันเป็นจังได
แม่นแม่นจ้า
มัน หมดความมันก็หลุดไป
บ่มีไผรู้ดอกเซียนพสุธาว่าเลขสิออกหยังน่ะ
ครับ
<laughs> ทุก
แล้วเขาแล้วน้ำไปนอกครับทั้งหมด
อันใดก็จ้า
แล้วเขาแล้วน้ำไปทั้งหมด
ยังบ่แล้วเหลืออีกอ่า หน้าฟังฟังเซียนซองนี่ล่ะพ่อเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วมื้อนั้นรอบนั้นเฮ็ดอ่าหน้าฟังบุญนำโชคฟังผู้เฒ่าทางบุญนำโชคแล้วไปแล้วจ้า
อ๋อ ครับ อ๋อเอาคนเกี่ยวบ่ครับเพื่อรถเกี่ยว
แม่นแม่นจ้าหน้านี่เฮ็ดคนเกี่ยวกับทาสี
อ๋อ
จ้า
ถ้าอยู่ผมมันบ่บ่ได้เฮ็ดนาเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
<laughs> สำบายเนาะ
ครับสำบาย
<laughs> จ้า เอาแล้วบัดนี้ ตั้งแต่ตองวดมานี่มีฝันบ่เซียนพสุธา
โอ้ยตอนมันบ่อยากเข้าแล้วก็อยากละลายผมก็บ่อยากบอกให้ฟังเนาะ
โอ้ยจักลาห้ามอันงวดเบาๆสู่ฟังผัดเข่าจังสิเนาะ
ครับ
เออไผสิไปฮู้เอาเว้ามา เอฟ ซี ฟังเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิพิจารณาเอาเนาะ
อ๋อ
จ้า
เอาก็แต่ลองลอยเข้ามามันเขาเนาะครับมันถือคือว่า
แมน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 จ้า
คืออัน ไอ้ คือว่าผมแบบว่า ไปคือว่าไป ยังบ่ไปว่าไปซื้อรถที่ไปยังกับบ่ถือว่าบ่บอกบ่ถือว่าไปแล้วมัน
จ้า
ต้องไปฟ้อไปไปฟ้อรถแล้วเจ้าจอดไว้จังซี่นะ
จ้า
ว่าเขาจะว่าเอาบ่รถว่าซั่นเอาอยู่แล้วมันบ่มีรถขี่ผมว่าจังซี่นะ
จ้า
แต่ว่าผมบ่ได้เบิ่งทะเบียนมันเด้
เอา
บัด รถมันจะกี่ปีอะไรมันมีแต่บอกเอามันบ่ได้เบิ่งว่าทะเบียนมันอิหยัง
แล้วแล้ว
ว่าเป็นรถ
แล้วในฝัน
เป็นรถกระบะ
อ๋อแล้วในฝันนี่เซียนพสุธาได้เอารถมาบ่
ได้เอาอยู่ครับได้ขึ้นครับอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เบิ่งทะเบียนมัน
อ๋อก็สั่น หนูคิดว่านี่ถือว่าเป็นเขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บ่แม่นเลขสิเข้าบ่หมายถึงว่าเลขที่คิดไว้อิหยังสินะสิถูกเลขอิหยังจังสินะคะถ้าได้ของอ่ะนะ
ก็คิดว่าแหละนะครับมันบ่เห็นทะเบียนรถสักกี่ปีอะไรเลย
จ้าถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้บ่ได้เห็นเลขในในฝันนั่นน่ะนะรู้สึกว่าแบบ
แม่น
เท่าที่หนูเคยสัมผัสมาเนาะเพิ่นสิคิดว่าถ้าอ่าฝันว่าได้ของนั่นของนี่จังซี่น่ะ คือเลขที่ เฮาปล่อยไปหรือว่าเลขที่เฮาคิดว่าสิซื้อน่ะมันสิถูกแล้วจังซี่นะคะ
ครับ อ๋อ
อืม
ผมก็เลยบ่รู้ว่าสิตีแบบใดมันตีบ่ถูก
จ้าจ้า
แต่ว่าได้แต่ว่าได้ขึ้นขึ้นแต่ขับเอาอยู่มันก็บ่รู้จักทะเบียนมันไง
โอ้ โอ้นั่นละนั่นละแม่นแล้วล่ะชุดนี้ล่ะเซียนพสุธา หนู
มันนั่นสิตีรถเป็นสี่ล้อไปซั่นบ่สิตีก็ได้
<laughs>
สิตีได้ไหนล่ะ
กะเดี๋ยวอันนี้ให้ เอฟ ซี พิลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
จ้าแต่ว่าส่วนโตหนูน่ะเท่าที่เคยสัมผัสผู้นั้นผู้นี้มาน่ะนะเพิ่นจะ
ครับ
ตีแบบนี้ตีเป็นแบบ เลขถูกแล้วนะสิถูกเลขในงวดนี้อิหยังจังซี่นะคะ
ขอให้มันเป็นจังซั่นนะครับมันมีแต่ลุยอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ตัวมักก็บ่ออกซะ
จ้า
แต่ตัวเฮาบ่มักก็คือออกดีนะ
อืมจักละห้างวดนี้ออกโตมากพอดี
ครับแต่ขอเป็นสลาย
จ้า
เอฟ ซี ได้ถือนำมือกันครับ
จ้าจ้า
สุดท้ายนี่ก็ขอให้โชคดีก็แล้วครับมันมานครับงวดนี้เขานะครับ
จ้า อากะชัดเจนตามนี้เนาะสำหรับแนวทางของเซียนพสุธานะคะจากในมือนี้เซียนซองกะขอขอบคุณนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
ครับ
เอฟ ซี ในมือนี้เนาะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ